Action ไม่ต้อง action ก็ได้มั้ง สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม อาร์ โอ วี นะครับผม ตอนแรกผมว่าจะไม่ cast แล้วนะ แต่ก็กลับมา cast นะครับผม สุดท้ายก็กลับมา cast อยู่ดี เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ หัวร้อนแห่งชาติเหมือนกันนะ <laughs> สำหรับวันนี้ผมก็จะมาเล่นลง <coughs> ผมก็จะมาเล่นลงแรงกันนะครับผม โอเคก่อนอื่นก็รับรางวัลไปก่อนเลย บัตรป้องกันดาว จำกัดนะครับผม โอเค อ่า ตอนนี้ผมก็ได้ไมค์แล้วนะครับผมท่านผู้ชม เอา เป็นไมค์เอาไว้แบบทำให้เสียงชัดขึ้นนะครับผมท่านผู้ชม ก็คือแบบขนาดอยู่ระยะไกลเรายังไอ้นี่ได้เลยนะครับ เรายังสามารถพูดแบบขนาดเราพูดเบายังได้ยินเลยนะครับผม เป็นไมค์ที่ดีมากนะ โอเค แบบเดี่ยวไปเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผม อุ้ย มาถึงก็ได้เลย ห้องเจอแล้ว รอคนนึงก่อน เหมือนเขาจะไม่กดนะครับผม อ่ะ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 มีคนไม่กด โอเค เอาใหม่ โอเค มาแล้วจ้าน ก็เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวช้างแล้วกันนะครับผม โอเค ยังไม่มีใครเลือกใช่ไหม ยัง ทีมสมดุลแล้วตอนนี้ โอเค ผมว่าจะเล่นสายอื่นแต่ทีมสมดุลพอดีเลยนะครับผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมขอเช็คไมค์ก่อนนะ แน่นไหม แน่นนะครับผม โอเค อ่ะ กดนี่เลย ตอนนี้ทีมสมดุลว่า เรา skin ยี่สิบวัน <laughs> กลับมาเล่น อ๋อ เหมือนเรากลับมาเล่น อาร์ โอ วี เขาเลยให้เราทดลอง skin ยี่สิบวัน ยี่สิบวัน อะไรกันครับเนี่ย What the ช้าง What the elephant อะไรครับนี่ อะไรครับนี่ โอเค เหมือนเราจะเจอเทน แล้วก็อินดิส แล้วก็ผมจำชื่อตัวละครไม่ไม่ค่อยได้ แต่บางทีผมก็จำได้แต่แบบ ไม่รู้ว่า skin นี้เป็นของ <laughs> เป็นของใคร โอ้โห อันนี้น่าจะมาหลอดนะครับผมหรือไม่ก็ตัวอื่นนะ แล้วก็โจ๊กเกอร์ เสร็จแล้วก็มาจา ส่วนฝั่งเราก็จะมีช้างผม เสร็จแล้วก็มากาก้า ไอริ โอ้โห ไอรินี่ตัวกูเลย <laughs> ปลาไหลไฟฟ้าแบบปลาไหลไฟฟ้านี่เป็นตัวเดียวที่แก้แก้ทางไอริได้นะคะ มันแรงมาก มันเก่ง มันโหดมาก ใครที่เล่นเป็นนี่คือแบบ หืมว่าเทพเจ้าลงทันแล้วก็โจ๊กเกอร์นะครับผม โอเค เริ่มมาเราต้อง โอเค เริ่มมาเราต้อง ไปที่เลนล่างนะครับผมเลน อ่าเลนด้านขวาแหละนะครับผมเลนมังกรอ่ะโอเค เราไปกับ carry นะครับผม ใครที่อยากโหลดเกมนี้หรือว่าใครที่ยังไม่ได้โหลดเนี่ยก็ สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเอ้ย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 เจอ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 กำลังซุ่มเลย โอเคเอ้ยเพื่อนก็เจอเหรออ่ะหิวให้ เฮ้ยชีวิตเราเนี่ยมันช่างโชคร้ายจริงๆแกนะแก ใส่หมวกเหมือนใครนะ Slender Man Slender Man ใส่สีดำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า ไม่โดน <laughs> ไม่โดนทั้งสองคน มัมมัมเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะตายเดี๋ยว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 ผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ย่าย่าจะตายแล้วถอยก่อนนะโจ๊กเกอร์เฮ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย อุ้ยเพื่อนค่าหนึ่งด้วยเพื่อนทุกค่าหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ ผมว่าเราต้องออกรองเท้าก่อนแล้วมันมันตีมันมาล้าเราเหรอโอ้ไม่ใช่ ผมว่าผมต้องตีคีบอะตอนเนี้ยเพราะว่าผมสู้คนไม่เป็น ไม่ใช่สู้คนไม่ได้นะครับ อ่ะตอนนี้เราต้อง ไปดูด้านบนก่อนนะครับผม ไปดูด้านบนก่อนไม่ให้ด้านบนดิเลนกลางเอ้ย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 มันตามมาเลยเหรอนะ เอ้ยมันตามมามันมันมันแค้นผมมากอะโอเค ยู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  ใครบ้าเขาไม่ เขาไม่วาร์ปในไม่วาร์ปในทุ่งหญ้าเหรอเออโอเคไปแล้ว อ่าเลนล่างเลนล่าง เลนล่างจะแตกแล้ว เลนล่างตึดเลนล่างตึดตึดตึดเลนล่างตึดตึดตึดเลนล่างตึดตึดตึดคืออะไรเลนล่างตึดตึด เลนล่างก็คือแบบจะไปเต้นกับดินแล้ว เออผมเริ่มเล่นมุกนี้เถอะเต้นกับดิน ก็คือไปนอนอะไรนะครับผม ดีมากเพื่อน อ่ะป้อมนี้ น่าจะไม่แตกนะครับผมท่านผู้ชมแต่น่าจะแบบ น่าจะแบบอ่าไม่แตกดีด้วย ครึ่งหนึ่งอ่ะน่าจะครึ่งหนึ่งอ่ะอ่าครึ่งหนึ่ง มันมันต้องมันต้องท่าแน่นอน มันต้องท่าแน่นอนเพราะฉะนั้นต้อง เออเพื่อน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 เพี้ยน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 ยาเพี้ยนเพี้ยนจะเสี่ยง เออนั่นแหละแต่เราเสี่ยงนะ <laughs> เราไปเสี่ยงเฉยเลยบอกว่าเพี้ยนอย่าเสี่ยง เอ้ยมันถ้ามันอยู่นี่แสดงว่ามันยิงท่ามานะครับ มันอยู่อะไรกันในนี่เนี่ยฮะ อันเต ตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บนี่ไงถ้าสองมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆถ้าเราตีใส่ตัวเดิมอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายโอ้โหโดนยิงได้มา เพื่อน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 ถอยก่อนโอ้โหเพื่อนจะตายแล้ว เพื่อนจะตายแล้วนะครับผม เพื่อนกินกินไม่ใช่กิน อ่ะเดี๋ยวผมเอารองเท้ารองเท้าแล้วกันไม่ใช่โลง อ่ะอันนั้นมันโลงศพ ไปกันเถอะ แต่ที่รู้ก็คือ เห็นมันไปโลงศพแล้วแต่มันเกิด อ่า เอ้ยเฮ้ยดีนะไม่โดนดักได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันติ ฮ่าอันติทำให้ไม่โดน skill นะครับผมท่านผู้ชมแต่จะโดนท่าเหมือนเดิมนะ จะโดนไม่ใช่ไม่ได้โดนท่าดิจะโดนไอ้นี่เหมือนเดิมนะครับผม เราจะโดน ท่าโจมตีธรรมดาเหมือนเดิมซึ่ง ทำให้วูคองสามารถแก้ทางช้างได้ดีเลยเพราะว่า มันเพราะว่าเวลาวูคองท่าหนึ่งท่าสองเนี่ยมันจะต้องใช้ท่าโจมตีธรรมดาตีนะครับตีทุบนั่นแหละ ก็เลยทำให้แบบมันไม่ต้องใช้ skill ในการตีช้างนั่นแหละนะครับผมทำให้ เป็นการเสียเปรียบหรือว่าตีเพื่อนของช้างที่อยู่ในวง ulti นะครับ ซึ่งทำให้ช้างเสียเปรียบไปอย่างมาก ยิงนะไอ้น้อง ยิงนะน้องเบ้าน้องเบ้าอ่ะน้องเบ้าป้อมพี่จะแตกแล้วน้องเบ้าน้องเบ้าเหรอน้องเบ้าเหรอน้องเบ้าก็มาซี่น้องเบ้าน้องเบ้าก็มาซี่ น้องเบ้าเป็นยังไงล่ะ บอกแล้วข้าคือเทพเจ้า โอเคแต่ป้อมเราแตกป้อมเทพเจ้าแตก อะไรครับเนี่ยทำไมป้อมผมแตกแล้วครับนี่ เอ้ยอะไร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 มีปัญหาเหรอ เอออยากโดนเหรอครับผม เดี๋ยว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 เพื่อนเขาสู้กันอยู่จะไปตีเหรอ เออนั่นแหละเพื่อนจังหวะ จังหวะนี้จังหวะอันโอชะไม่ใช่จังหวะอัน อันทองจังหวะเพชรไม่ใช่จังหวะทอง มาแล้วจ้าไปแล้วจ้าโดนป้อมยิงจ้าเอ้ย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 อะไรอะไรฮะเอายังไงเอายังไง เอายังไง เอายังไงจะเอายังไงฮะจะเอายังไง เอ้ยไม่โดน ฝากไว้ก่อนเถอะแกบักค่ะดะ เฮ้ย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 บ้าค่ะดะไม่ไม่เอาเอาเอาไฟ เอาอย่าอย่าอย่าทำข้าเลยอย่าทำผมเลย เออมันอ้อมมันอ้อมมันจะอ้อมมันจะอ้อม จะโดนป้อมยิงจนตายเลยเลยแกนะ โอเค ตอนนี้ผมแค่มาเสียบนาทีแล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่เก้านาที เอออะไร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 ส้มอยู่เหรอฮะฮะฮะ พอดีว่าฉันเป็นตัวแทงแกก็เลยไม่กล้าฆ่าฆ่าใช่ไหมล่ะ <laughs> โอ้ย น่าไม่ไอ เฮ้ย อ่า อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนั่นแหละเพื่อนดีมากต่อความฝันของเราได้ จะชนะไหมเนี่ยแรงเนี่ย ป้อมแตก ป้อมแตกเยอะมากเอ่อป้อมป้อมนี้ยังไม่แตก ผมว่าผมว่ามันอะไรครับเนี่ย ไม่เป็นไรผมจะขึ้นแรงไดมอนด์ได้ได้เลย ผมจะเลื่อนแบบนี้ทำไมเรามันมีเนี่ยแบบแบบมันมีให้เลื่อนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมขออัพ ulti แล้วกันนะเพราะว่ามันจะได้ทำให้ไอ้นี่ไอ้นี่มัน หมดช้านะครับไอ้ท่าสองเนี่ยที่มันรัวๆเนี่ยท่าสองของช้าคือถ้า combo กับ ulti นี่คือโหดมากนะครับผมก็คือ ulti ปุ๊บท่าสองแบบท่าสองรัวๆรัวๆรัวๆนี่คือแบบ โอ้โหผมนึกว่าเทพเจ้ามาค่ะ เทพเจ้าช้างนะครับผมก็คือแบบ ulti ปุ๊บแล้วท่าสองรัวๆครับ ท่าสองครั้งที่สองเนี่ยจะทำให้เพิ่ม damage นะครับผมท่านผู้ชมบางทีก็ damage ถึงหนึ่งพันเลยนะ โอ้โหอย่างโหดอะ ไอช้างตัวนี้ยังโหดนะครับผมมีใครไปปล่อยมันมานี่คือแบบ นี่แหละปล่อยสัตว์ร้ายออกจากกรงนะคะผมก็เลยทำให้ ศัตรูเสียเปรียบมาดิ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  ผมยังไม่ต้องผมยาผมยังไม่ใช้ ulti นะครับผมท่านผู้ชมเพราะว่ามันจะ มันจะแบบเสียเปล่ามาก เพราะว่ามันจะตายได้ เราจะตายไม่ใช่มันเฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ถ้าเราใช้ ulti เนี่ยไม่เก็บ ulti เนี่ยเราก็จะตายเวลาเวลานี้นี่แหละนะครับผม เมื่อกี้จริงๆเราก็มีโอกาสรอดนะครับแต่ก็มีโอกาสตายเหมือนกัน อ่ะ เขาเรียกว่าการคำนวณแบบรอบคอบ อ่ะ โอเคเพราะว่าเพราะว่าตัวเมื่อกี้มาจาเนี่ยมันยังไม่ค่อยโหดมากนะครับสำหรับเราเนี่ย เพราะว่ามันยังเป็นตัวที่แบบอีกอย่างคือเราลุมด้วยไงมันเป็นตัวที่แบบเป็นเมจถ้าโจมตีธรรมดาของมันไม่แรงอ่ะ ก็คือไม่ต้องจะไม่ต้องไปต้องใช้ มันจะรอดหรือไม่รอดก็นั่นแหละเกมนี้เขาเอาป้อม อ่าเอ้ย มาจามันจะไปบุกอ๋อป้อมแตกนะ หนีแน่ ไออินดิสเนี่ย ผมว่าควรใช้ ulti กับมันนะ มันโหดมาก แบบมาจาซะอีกมาจายังไม่ค่อยโหด มาจาอ่อน ตุ๊บตีป้อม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 เอ้ยไม่ไม่เออ ว่าข้าจะตายง่ายๆอย่างนั้นหรือ เอ๊ะตอนนี้ดูเหมือน อ่ะเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ป้อมมันแตกแล้วกันนะครับผมเพราะว่าจะได้ไม่ต้องยาวมากเพราะว่าคลิปนี้ผมว่ามันยาวมาก <laughs> โอเค ก็เขาก็ผมอยากถ่ายอะเคฟผมมีปัญหาปะคนดูอ้าวคนดูบอกพูดอย่างนี้ก็สวยสิ นี่แน่เขาเรียกว่าเทคนิคล้วงหลังของช้างนะครับเนี่ยตอนแรกสามร้อยใช่ไหมตีปุ๊บห้าร้อยแปดสิบห้าแล้วโอ้โหยังโกง อ่ะ อุ้ย ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมได้ยินเสียงแมว ผมได้ยินเสียงแมวมาข้างบนน่ะเฮ้ย เออแมวแมวแมว เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิดให้แมวเข้ามาก่อนนะครับ โนบีเข้ามาสิโนบี เห็นเกมอยู่ อะไรไอ้มนุษย์ เออไม่เข้าก็เข้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินเทกำแพง เดินเทกำแพงเฉย โอเคเอาใหม่เอาใหม่ ชุบโอเคขอแน่น เอาละตอนนี้ผมต้อง ผมว่าผมต้องไป เล่นกับเอ ท่านผู้ชมครับโนบิเข้ามา <laughs> โนบิอะไรอ่ะ เฮ้ยมังกรอ๋อมังกรเรา อย่ามากวนนะครับ พี่เคน cast เกมอยู่เอ้ยอย่าเล่นสาย อย่าเล่นสายไหม เดี๋ยวโนบีอย่าเล่นสาย เออเป็นแมวฟังไม่รู้เรื่องเลย แมวบอกฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง <laughs> เรานี่คือขายหน้าเลยนะเนี่ยโอเคอะไรโนบีโนบีโนบีเดี๋ยวนะมันเดี๋ยวนะมันหัวเดี๋ยวอย่ากัด โนบี ตัวป่วนจริงนะครับผมท่านผู้ชมโนบีต่อเลย เมื่อกี้ผมไปช่วยเพื่อนตีบัฟฟ้านะครับผมท่านผู้ชม เอาไปไอ้ความเอ้ยเพื่อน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 โดนนี่เนี่ยแกแกคิดว่าแกจะฆ่าเพื่อนฉันได้อย่างนั้นเหรอเอาแทงปั้มมาแล้วเพื่อนไม่ตีเหรอไม่ตีเหรอเพื่อนโอเคโอเค โอเคให้อภัยกันได้ก็ได้ให้อภัยกันได้ให้อภัยกันได้ เฮ้ยของแค่นี้มันให้อภัยกันได้อยู่แล้ว อืมเออตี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 โอ้โหเกือบตายเกือบตาย ให้มันตายหมดแล้วก็ตี สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็สนุกพอสมควรแล้วนะครับผมไปแล้วนะครับผม อ่ะแมวแมวมารอ <laughs> แมวบอกนี่เคสเกมเสร็จหรือยังมาเล่นกับเราหน่อยเสร็จแล้วโนบี เย้ โอเคจบเพียงเท่านี้นะครับผมท่านผู้ชมไปแล้วบ๊ายบายกดไลค์กันด้วยนะครับผม